In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
แกก็หู้ไปท่ายนั่นตัวน่ะ
ไม่โคตรสวยครับน้อง
ก็รอยต้องมองปิดไปตาย
โค้งนี่แหละโค้งมันที่นี่
โค้งไร
นี่เขาไม่ได้โค้งมันเลยกัน
ก็เป็นการเล่นที่ดีนะโค้งถนนดีว่ะ กันหมดตัว
ยินเลย อ้าวหยิบโทรศัพท์
เหม็นตัว
เป็นมาเข้าเดี๋ยว
อย่างในแจ้งโลกเนี่ยเขาให้เตือนเธอหนึ่ง
ไปจังนะเปลือก
เอ็ดพันนะเอ็ดพันนะออกเอ็ดพันก็สิออก
ขี่รถเก๋งมึงก็ได้กูขี่รถพันคนเดียวก็ได้ไม่ต้องขี่โก้มึงต้อง
มันเป็นลูกเว้ยคว้าเอาคว้าเอา
ไอ้ฮักกูเล่นเหนียวมันจะ
มึงต้องแตะเลย
คอยคว้าเงื่อนเจ้าสัตว์
เดี๋ยวถูกเว้น มันไม่ได้เอียงมันตรงไหมเนี่ยเห็นไหม เขาเออเอียงเลยเนี่ย
มึงก็นอนทางเอียงซ้ำขาทางเอียง
เลือดเลือด
ต้องขี่รถว่ารัก
เอียง
โล่วะขึ้นมาเนี่ย
20 โล
เอาบุ้งว่ามีแล้ว
อ๋อโคตรเสียว
โอ้เสียเลยฟอง
เสียวเลยสัส
อะไรหรอ
ตรงนี้ว่าที่กูจอดรถถ่ายรูป
มันสิมีเนื้อจนโผล่ข้างหน้า
คือห่อนนะวะ
ฮ้อนอีหลี
สนามก่อน เย็น ตอนเข้ามาตอนนั้น4 โมงแม่งเริ่มหนาวตอนนั้นมาตอนนั้นเนาะ
เออ
โอ้โหพ่อมึง เลี้ยงเด้อเลี้ยงเด้อ
เย็นแล้วเย็นแล้วเย็นแอร์ไหม
เดินเดินเดินข้างในนี่
แม่งขาวเตอะ ไม่ดอกยังวะนี่
เอาไทยตัวสูบใหญ่
เฮียเนาะแม่งขาวเตอะครับจังหวะนี้
เฮียมัดเนาะ
แม่งขาวเตอะเนาะ
เจ็บคอใช่ไหม
อยู่หน้าพาโคตรงามไหมมึง
ตัวเหี่ยวปะ เหี่ยวปะ
แม่งเอ้ยถึงหัวชม
ตอนเช้าเนาะแดดมันออกเนาะ <laughs> ผีบ้านะครับชายคนนี้ <laughs> เขาเป็นบ้า
คุยก็ไป กี่คนไม่ขาดเลยก็
แดดมาแล้วแดดหมอกเฮียแล้วแดดมาแล้ว
ให้รูป
มันปลาใหม่
เธอรักของโลกกว้างเธอชอบการเดินทาง เธอรักความแตกต่างเป็นตัวของเธอเอง
ไม่รัก
เธอรักทุกสิ่ง เธอรักทุกอย่าง
วันนี้ โอ้ย
วันนี้เราถึงบ้านแล้วครับ เรากักตัว14 วันนะครับ เราต้องทำอาหารการกินนะเองนะครับ เรากำลังทำอาหารนะครับ แล้วครับอาหารเต็มตึ้งครับ มีทุกอย่างครับเมนู แรกครับวันแรก
มื้อนี้ผัดกะเพราเด้อครับ
เธอรักของโลกกว้างเธอชอบการเดินทาง เธอรักความแตกต่างเป็นตัวของเธอเอง
ไม่รัก
เธอรักทุกสิ่ง เธอรักทุกอย่าง
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อีหยัง โว้ย
ฟันแรงเป๊ะ
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ละ สบายเกินครับ สบายเกินครับกักตัวอยู่ สตูคนเดียวแข็งแรงครับแข็งแรงครับ แข็งแรงครับ นี่ก็ สบายใจเล่นเกมสบายใจกักตัว
เฮ้ยนี่น่าจะ
สบายใจ ทำเหี้ยอะไร
สบายใจสบายใจ ตอนไหนเก๊
เหมือนเราอะ
ก็ไม่ได้หรอ
เราส้นตีนอะไรเหรอ
ไม่หรอครับ คนพูดมันหล่อครับ นี่จะกูอยู่ เดี๋ยวอยู่ดิ
ที่เหลือยัง
การเรียน
การเรียนยังเล่นเกมตุ๊ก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 อยู่
ฝึกนิ้ว
บายเกิน